นี่นะคะ
โอ้โอ้โอ้ยน่ากลัวจังเลย
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มายจะพามากินนี่เลย ชาบู ซื้อมานะฮะ <laughs> เป็นแถวบ้านมาเองนะ เป็น รถเข็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหม่าล่าชาบูเสียบไม้นะคะ นี่หรือ นี่เลย โอ้ ร้อนๆเลยทุกคน แล้วเขาก็ฟรีวุ้นเส้นด้วยนะวุ้นเส้นเขาฟรีให้นะคะ นี่เราก็ใส่ไป นี่ทุกคน น้ำซุปน้ำดำใช่ไหม หรือว่าตัวไม้ดำน่าจะเป็นตัวไม้ดำมากกว่า <laughs> แล้วเขาก็จะมีนี่เลย โอ้ยหิว <laughs> กระเตียบ เอ้ย ตะเกียบนะ แล้วก็มีนี่น้ำจิ้มมาให้ อันนี้เป็นหม่าล่านะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ใส่ลงไปในนี้เลย เดี๋ยวเรามาใส่กันไปนะคะ ทุกคน ใส่หลายแซ่บหลาย อะไรนะ ใส่น้อยแซ่บอะไรนะ เฮ้ย <laughs> ใส่มากแซ่บมาก ใส่หลายแซ่บหลายอะไรนะ ตัวอย่างข้ามมันไปทุกคน อย่าไปใส่ใจเนาะ นี่เลยทุกคน เดี๋ยวหลังจะไปถ่ายรีวิวร้านเขาให้ดูนะ พร้อมแล้วเราก็มาซอยกันเลย ซอยนะ ภาษาอะไรก่อน นี่โหโคตรน่ากินอะทุกคน แต่ว่าเรา ทำหกไว้นะ แม่จะด่าไหม แม่หนูไม่ด่านะ หนูเป็นคนใจดีนะคะ แค่เอาไม้เรียวฟาดตูดสามสี่ที <laughs> แม่บอกแม่ไม่ด่าลูก แม่ตีเลย พร้อมแล้วเราก็มากินกันเลยดีกว่าทุกคนมา เริ่มด้วยที่นี่เลย เราเป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ต้องกินเริ่มที่เต้าหู้ก่อนเลย <laughs> เริ่ม ข้าวโพดอ่อน ก้อนนี้อะไรอะ บอกบอกบะฮู้ <laughs> บรอกโคลีนะ อร่อย อร่อยอะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ฟองเต้าหู้ใช่ไหม ฟองเต้าหู้นี่ I love มาก นี่นะคะ อร่อยอ่ะ เขามี ขายสองแบบนะ มีแบบย่างกับแบบเป็นชาบูนะคะ อร่อย นี่
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้อง
ก็จบไปแล้วนะคะกับการกินของอร่อยโชว์ทุกคนยั่วๆนะคะยามค่ำคืนนี้ <laughs> ตอนนี้มากินเป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก็ใครหิวก็ไปหาอะไรกินได้นะคะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ใครอยู่แถวพระสมุทรเจดีย์ก็สามารถไปกินตามกันได้เนาะ อยู่ตรงข้ามอยู่ข้างหน้าธนาคาร TTB นะคะ เขาจะขายช่วงเย็นๆก็แวะไปซื้อกินกันได้นะคะไม้ละ5 บาท 10 บาทนะทุกคนอร่อยมาก มีทั้งชาบูแล้วก็หม่าล่าแบบย่างๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อร่อย